สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อก้อยแล้วจ้า พามาย่างเล่น อากาศดี เลิกโรงเรียนเลิกงานมา พากันมาย่างเล่นจ้ะ ย่างเล่นนำกัน
Blæser lidt mere her.
เป็นแม่น้ำ
Bold?
ตรงนี้เป็นไอ้สถานีรถไฟนะจ๊ะ หม่องขึ้นรถไฟนะ บ้านเขาจ้ะ ย่างเล่นนำกันจ้ะทุกคน อากาศดี มาย่างเล่นกัน ธรรมชาติสวยงาม นั่งเล่น ย่างเล่นรับลมเย็นๆ นะ ทางพุ้นก็มีบ้านคน ทางนี้ก็มีเรือ เขาจอดเรือเนาะ ลม จ้ะ มีต้นใบไม้ คล้ายๆ ต้นเฟิร์นเนาะ กับอันอยู่นี่อีกอย่างใกล้ๆ คล้ายๆ ผักกูดจ้ะ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นเนาะ มันไม่ใช่ผักกูด คล้ายๆ เฉยๆ ลม ฝั่งนั้นก็เป็นบ้านคนหลาย เดี๋ยวจ้ะ รถไฟมา <laughs> กำลังหน่อย ตื่นเต้นคัก Ja. Mor har hørt det der, det siger dyng, dyng. Det betyder, at du må ikke gå over vejen. มีสัญญาณบอกเนาะว่าเวลารถไฟมาจ้ะ มีเสียงตึ้งตึงตึ้งตึง บอกบ่ให้คนข้ามทางเนาะ เพราะว่าสามารถย่างข้ามทางรถไฟมาจ้ะทุกคน งามงาม ใบเขียว อยู่ใกล้น้ำเนาะ เขาละสวยเลยล่ะ ย่างเล่นกัน Så Nikolaj?
Hvor har du din ring hen?
Hvad for noget ring?
Det der med den der giftering, som far har.
Det her.
Der.
จ้ะ รถไฟกำลังมาอีกขบวนเนาะ มาแล้ว ขบวนนี้ไป ขบวนนี้มา สินะ
Jeg troede, den var ved at køre ind i det andet tog. Hvor kommer den der fra? Ui.
Den der kom fra Silkeborg.
Den kører fra Silkeborg nu.
Kom fra Herning og tror lang. Og den der, det skal til Silkeborg. จ้ะ เรือสวยๆ ฝรั่งน้อยกับพ่อ มีบัวนำจ้ะทุกคน เห็นไหม บัว บัวสวยๆ Hvad så, Jakob? Hvad så, Jakob? Hvad så?
Jeg vil gerne prøve noget at spise.
Ja, vi skal hjem hos Hanoi, Ubåd.
Aftensmad.
จ้ะ Hvad så, Jakob? ฮ้อน แต่ว่าบ่ใส่กางเกงขาสั้นผู้นี้ อ้ายนั่งเล่น คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะจ้ะ พามาย่างเล่นซื่อๆ เนาะ ย่างเล่นถ่ายวิวสวยๆ ถ่ายวิวสวยๆ นะจ้ะ เพื่อได้มีคลิปลงเนาะ ก้อยก็บ่ค่อยได้ลงคลิปดู๋ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ถ่ายคลิปจ้ะ บางหม่องก็บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะ ช่วงนี้ก็เลยโดนแหน่กว่าจะได้ลงแต่ละคลิปเนาะ อุ๊ย มี บ่สิได้คำว่าน้อย มีเรือมาจ้ะ มีเรือ เจ้าพากัน อากาศดี เจ้าพากันเอาเรือออกนะจ้ะ ขับเรือเล่นกัน บ้านเมืองสวยๆ จ้ะ ย่างข้ามเนาะ ทางนี้สะพานไปหารถจ้ะ จ้า ทุกคน กันคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้า พามาย่างเล่นเบิ่งธรรมชาติสวยๆ ซื่อๆ ก้อยก็จะขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งสถานที่ต่างๆ ใหม่เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้นะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย